สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวลาวสวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้มีรถแทรกเตอร์ยันม่า อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับมาเสนอพี่น้องในราคาเบาๆนะครับให้พี่น้องเอาไปใช้งานนะครับ ราคานี้ นานๆมาทีนะครับก็ มาพร้อมอุปกรณ์นะครับหน้าหลัง นะครับ รถนี่ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพนะครับพี่น้องสภาพแบบไหนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้พี่น้องดู ทุกจุดนะครับพี่น้องค่อยตัดสินใจ ว่าสนใจไหมนะครับราคาที่ผมจะขาย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทมีเล่มทะเบียนชุดโอนให้ด้วยนะครับ สภาพยางนะครับยางหลังนี่อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพหลังยางยางหลังนี่ ยางมันน่า พี่น้องดูใกล้ๆนะครับสภาพยาง นะครับจะไปอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดถามว่าเอาไปใช้งานทำไมมันก็ใช้งานได้อยู่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปลุยน้ำนี่เราต้องเปลี่ยนดอกยางใหม่นะครับเพราะว่าดอกยางมันมันต่ำพอเวลาเอาไปลุยน้ำลุยโคลนนี่ มัน คือแรงมันจะเสียเปล่าเพราะว่าดอกยางมันเหลือน้อยนะครับยางล้อหน้าสมควรเปลี่ยนนะครับยางล้อหน้าสมควรเปลี่ยนนี่เป็นยางอัดดอกเป็นยางอัดดอกมานะครับยางล้อหน้านะครับ ซีลล้อหน้า รั่วนะครับซีลล้อหน้ารั่ว นะครับ ซีลล้อหน้ารั่วนี่จะเป็น จะเป็น ซีลเพลาเพลานอนนะครับซีลเพลานอนทั้งสองฝั่งเลยนะครับเป็นซีลเพลานอนทั้งสองฝั่งที่รั่วนะครับ ซีลกระบอกไฮดรอลิกมีมีซึมอยู่นะครับซีลกระบอกไฮดรอลิกมีซึม นะครับพี่น้องดูตามไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องจะได้รู้นะครับแล้วก็ เพลากลางนะครับเพลากลางเดือยหมูนะครับเพลากลางเดือยหมูนี่มีรั่วอยู่นะครับมีรั่วอยู่นะครับส่วนตัวนี้น่าจะเป็นคราบเป็น เป็นคราบน้ำมันโซล่านะครับเพราะว่ากองมันตันผมเลยให้ลูกน้องไล่น้ำมันโซล่านะครับเป็นคราบน้ำมันโซล่าไหลลงมานะครับซีลล้อหน้ารั่วทั้งสองฝั่งซีลเพลากลางรั่วซีลกระบอกไฮดรอลิกรั่ว นะครับเดี๋ยวผมมาดูล้อหลัง นะครับ ล้อหลังนี่ ครับ ซีล ด้านหลังที่รั่วนี่เป็นเป็นคราบน้ำมันนะครับเป็นคราบน้ำมันที่รั่วออกมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ แขนยกนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันรั่วมันซึมไหมนะครับดูลักษณะก็น่าจะมีการรั่วซึมอยู่นะครับแขนยก แต่แขนยกนี่เปลี่ยนซีลไม่ยากนะครับ ซีลล้อหลังอันนี้ก็มีคราบหน่อยนะครับมีคราบฝั่งนี้นิดหน่อยนะครับซีลล้อหลัง นะครับ อย่างอื่น ก็ปกตินะครับผานพวนนะครับผานพวนนี่เป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับเป็นผานหก ซี เอ็ม ที นะครับสภาพใบเต็มนะครับเป็นสภาพใบเต็มนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับพี่น้องท่านไหนที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับก็ จัดได้นะครับเป็นฟรีดาวน์นะครับมีไฟมีไฟแตกนะครับไฟนี้ราคาไม่กี่บาทนะครับไฟนี่สามารถเปลี่ยนได้ นะครับก็ พี่น้องท่านไหนอยากให้ทางร้านเปลี่ยนแก้ไขให้ก็ ทางร้านก็จะทำให้ให้ได้นะครับแต่ว่าก็ จะบวกตาม อะไรก็ค่าแรงเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนที่จะเอาไปทำเองก็ราคาก็ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับพี่น้องท่านไหนก็สนใจก็สอบถามได้นะครับพี่น้องท่านไหนมีรถเก่าไม่ได้ใช้งานก็มาตีเทิร์นกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบวิ่งให้พี่น้องดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงมั่งพร้อมใช้งานไหมนะครับ พี่น้องก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับระบบไฮดรอลิกระบบน้ำมันเครื่องทางร้านไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ พี่น้องต้องไปเปลี่ยนเอาเอง ควันไม่ขาวนะครับ เพลากลางนะครับเพลากลางนี่ แปลงแล้วนะครับเพลากลางแปลงแล้วนะครับแปลง แปลงเป็นนี่แล้วนะครับ คนขับมันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ เบรกเบรกน่าจะอยู่แค่ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวานี่น่าจะน่าจะได้ตั้งเบรกใหม่ นะครับฝั่งขวา นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพอดี ด้านในพื้นที่ไม่ว่างให้ไถนะครับแล้วก็จะได้ลองแค่ เดินไปเดินไปเดินมานะครับ ใบดันนี่ ใบดันนี่หลวมอยู่นะครับมันโยกได้อยู่นะครับเวลาเราผลักดันนี่มันจะโยกได้อยู่ นะครับ ใบดัน เดี๋ยวเรา ลองนี่ดูก่อนเดี๋ยวเราผมจะเปิด ตรง เช็คน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับว่ามันมีไอขึ้นมาไหมนะครับสภาพเครื่องก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้รถยังไม่มีควันขาวนะครับ ควันขาวไม่มีนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับหรือมีรถเอามาตีเทิร์นก็ได้นะครับมีรถไม่ได้ใช้งานก็มาตีเทิร์นได้นะครับพี่น้อง ระบบโฟทำงานปกตินะครับระบบโฟ แต่พี่น้องต้องเอาไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ดูว่ามีไอไหมนะครับ เอาตัวนี้ออกนี่เปิดตัวนี้ออกนะ นี่นะครับสภาพเครื่อง เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่ามีไอไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เติมน้ำมันหลายว่าวะ ตอนนี้ไม่มีไอขึ้นมานะครับแต่ว่าลักษณะแล้วได้เติมน้ำมันเติมน้ำมันเยอะ เออ ครับพี่ด้วย เดี๋ยวเรามาเช็คดูตรงนี้ เครื่องไม่มีไอนะครับ แต่ลักษณะแล้วน่าจะเติมน้ำมันเครื่องเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ จะไล่น้ำมันปล่อยออกนะครับ ดูน้ำกันหน่อยนะครับ ไปเร่งเร่งเครื่องวะ น้ำนิ่งดีนะครับระบบน้ำปกตินะครับ เป็นแห้ง น้ำปกติครับ นะครับ สีสันนะครับตอนนี้คือสภาพรถยังไม่ได้ล้างเพชรปิดเลยเพชร ปิดเลย สีสันรถยังไม่ได้ล้างนะครับเบาะก็จะประมาณนี้ นะครับ นะครับ หลังคาหลังคาก็มีแตกอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่สิบห้าแรง นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะล้าง เดี๋ยวผมจะล้างไว้รอนะครับสำหรับสี่สิบห้าแรงนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับที่หลายมีหลายท่านนะครับสั่งมาถ้าเกิดมีสี่สิบห้าราคาถูกๆแบบนี้อีก ให้โทรบอกพอดีผมไม่ได้บันทึกไว้ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะลูกค้าเยอะมากที่โทรมานะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้อง ผ่านทางช่อง YouTube ก็แล้วกันนะครับพี่น้องก็ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับถ้าเกิดกดติดตามแล้วยังไงพี่น้องก็เห็นคลิปผมนะครับก็โทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับถ้าเกิดพี่น้องกลัวกลัว กลัวไม่ทันก็มัดจำไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้อง ต้องการให้ไปส่ง ก็ต้องมัดจำด้วยนะครับมัดจำไว้ก่อนทางร้านถึงจะไปส่งได้นะครับถ้าเกิดพี่น้องไม่มัดจำนี่ทางร้านก็ไปส่งไม่ได้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องไว้ด้วยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์เลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ